สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะกับช่องทองพูนผ้ารวยมื้อนี้บ่าวทองพูนจะพาท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านไปติดตามตัวเลขและความฝันกับคุณพ่อมุ่นของเฮาครับผม คุณพ่อมุ่นเป็นคลิปที่สองของงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566ครับผม คุณพ่อมุ่นเพิ่นฝันว่าเต่าเว้าได้มาบอกเลขครับผมท่านผู้ชมและเรื่องราวความฝันของคุณพ่อมุ่นของเฮาจะเป็นแนวใดจะมีตัวเลขเด็ดๆดีๆตัวใดมาฝากท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางดีๆ ในงวดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวต้องพูดเนาะครับเนาะตอนนี้คุณพ่อเพิ่นกำลังถ่ายอยู่ครับผม แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝันของคุณพ่อก็อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูดหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะครับผมไปครับไปติดตามตัวเลขและความฝันกับคุณพ่อมนพร้อมๆกันครับผม ตอนนี้คุณพ่อเพิ่นกำลังถ่ายอยู่ครับผม ไปครับไปติดตามตัวเลขดีๆเด็ดๆเพื่อเป็นแนวทางดีๆในงวดนี้กับคุณพ่อมนกันครับผมไปครับ
ครับสวัสดีครับพ่อม่นสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
คุณพ่อมนครับ สวัสดีครับ
ครับเว้าสู่ฟังหนะครับคุณพ่อเป็นแนวไหนครับเรื่องราวคืออืมนั่นฝันดีครับ
เออฝันฝันเมื่อคืนนี้เนาะ
ครับ
ฝันฝันแปลกประหลาด
ฝันแปลกประหลาด
เออ
ครับผม
บ่บ่เคยว่าสิฝันว่าเต่าบอกเลข
เต่าบ่ครับฝันเห็นเต่า
เต่าฝันเห็นเต่าแต่ว่าเต่ามันบอกเลข
บอกแนวไหนล่ะครับคุณพ่อ
มันปากเป็นเต่า
เต่าปากเป็น
เออ
ห่วยเต่าเว้าได้บ่ครับนี่
เต่าเว้าได้เต่าปากเป็น
ครับเต่านี่เป็นลักษณะใดครับคุณพ่อ
พ่อก็เงิดคือกัน เงิดบ่เงิดเงิดว่าเต่าปากเป็น
เต่างับเต่านั่นเต่านี่ ครับผม
เต่าคู่หนึ่ง
ครับเต่าคู่หนึ่งครับ
สิไปหาหน่อไม้
ครับ
หาหน่อไม้โดม
ครับ
เออหาไปหาไป หาเลาะทรายอันซ่านอันโดม
ซานโดม
ซ่านฟังโดม
ซานโดมนี่คือซานหิมน้ำ
เออซ่านซ่านโดมซ่านหิมน้ำนี่ล่ะ
ครับผม ครับผม
เออบ้านนี้เต่าเพิ่นก็คานน้ำกลนกันมา
ครับห่วย
คานน้ำกลนกันมาเนาะ
ครับผม
บ้านนี้เพิ่นก็เบ้ากัน โอ้ยเพิ่นว่าจากพ่อมนุษย์เด้เพิ่นว่า
ห่วย
เต่านั่นว่า
ครับ
เต่าเต่าปากเป็นพอจนเงือดเว้ยจนเงือดว่าโอ้บ่เคยฝันแนวนี้เลยฝันฝันเป็นแต่อันย้านเป็นแต่เป็นแต่กลัวเป็นแต่ขนคิงลุก
ครับ ครับ
บ่เคยว่า เต่าสิเว้าเป็นจั่งซี้ว่านี่เพิ่นก็ได้เอ่ยปากขึ้นบัดเต่าอั่นคู่หนึ่ง
ครับ
เอ่ยปากขึ้นก็ยืนฟังบาด
ครับ
ยืนอยู่ฝั่งโดมก็ยืนก็ยืนฟังเพิ่นเว้าเนาะ
ครับผม ครับ
เอาปิงออกให้แหน่เพิ่นว่า
ห่วย
ฮ้วยคือสร้างว่าจั่งซั้น
ครับ
เอาปิงออกให้แหน่เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นเว้านำกัน อั่นเต่า
ปีงเกาะอยู่ในเตานั่นล่ะครับ
เออสองสองผัวเมียมัน
ครับผม อืม
ก็ได้มันอุ้ยปากเป็นว้าสิเอาออกคือบ่เอาออกวะ ไปไกลๆบ้านก็ได้ เอามือไปจับ
ครับ
อัน ถ้าเอาปิงออกนี่สิให้โชคให้ลาภเพิ่นว่า
ครับผม
เต่านั่นน่ะ
เต่าว่า
เออเว้าคามือคาหยังเราเลยเด้
อืม
เว้าเว้าเลยจับ
เป็น เป็นเต่าเทวดาหรือเต่าเจ้าที่เจ้าทาง
จักเต่าจั่งใดล่ะแต่ว่าหั้นพิจารณาเงือดจั่งว่าเว้า โอ้เป็นตาขนคิงลุกแรงจั่งว่า
เป็นเสียงผู้เฒ่าหรือเสียงผู้หนุ่มครับเต่านี่
เสียงใหญ่ๆจักผู้หนุ่มผู้เฒ่าแต่ว่ามันเป็นเสียงใหญ่ๆ
เสียงเสียง โอ้ครับๆ ครับผม
เพิ่นบ้านก็เก็บปลิงออกจากตัวเพิ่น
ครับ ปลิงจักตัวล่ะครับ
ปลิงตัวหนึ่งอั่นมีห้าตัวปลิงตัวหนึ่งอั่นมีเจ็ดตัว
ครับ
เก็บออก เก็บแล้วก็โยนโยนลงน้ำโยนลงน้ำโยนลงน้ำบาดนี้
ครับผม
อั่นเพิ่นก็อ่าเด้อสิให้โชคให้ลาภเด้อเพิ่นว่าเอาปลิงออกจากตัวแล้วเพิ่นว่า
ครับผม
สิให้โชคให้ลาภเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่าผู้หนึ่งนั่นเว้าขึ้นบาดนี้ อั่นเต่าเต่าตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
เว้าขึ้นว่านะว่างเพิ่นลงเว้าเพิ่นว่าเจ็ดห้าเพิ่นว่าเพิ่นว่าว่าบานเทิงอันนั้นเพิ่นว่าบานเพิ่นบอกห้าเก้าเพิ่นว่า
ครับ ตัวหนึ่งน่ะบอก75
เออ
ตัวหนึ่งนั่น59
เออ
ครับผม
เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะนะ
ครับ
บานเพิ่นก็คลานลงน้ำบาด
โอ้ครับ
เพิ่นก็คลานลงน้ำเลยบาด
ครับ
คลานลงไปน้ำ
75ก็เข้ากันกับปลิงห้า ห้าตัวเนาะครับเนาะ ปลิงห้าตัว อีกตัวหนึ่งน่ะหนึ่งตัว
อีกตัวหนึ่งนั่นเจ็ดตัว
โอ้ เอออีกตัวหนึ่งเจ็ดตัวขอโทษขออภัย FC โอ๊ย
เอออีกตัวหนึ่งเจ็ดตัว
ก็เข้ากันเนาะครับเนาะ คันถ้าเป็นปลิงก็แปดเดะคันถ้าเป็นเลขสามตัว
แต่ว่าคือคือ คือเข้ากันแท้ก็เลยว่านะ
ครับผม
แต่ว่าเพราะว่า มันสิเจ็ดแปดห้าบ่บ่จัก
785 เคยออกมาแล้วครับ สิออกอีกเดะเนาะคุณพ่อ
โอ้ยบ่แน่เดะบ่แน่เดะ
ครับ เอาสามตัวนี่เป็น 785บ่ครับ
นี่ล่ะอันนี้ล่ะ
หรือ 857 ก็ได้เนาะครับเนาะ
ว่า อืม บาดนี้ถ้าสิเอาตามตามขาเพิ่นได้บาดนี้
ครับผม
บัดห่าบัดห่าเพิ่นเป๋าเนาะ
ครับผม
บัดห่าเพิ่นเป๋าสองสี่สี่ว่าจัก
244 ครับผมสวยงามสวยงาม
เออสองสองตัวเดะ
ครับผม แม่นเต่าสองตัว
สอง สองสี่สี่ก็อาจจะเป็นได้
ครับผม
นะ
ว่างหั้นยัง
เพิ่นสองตัวสี่ขาเด้
สองตัวสี่ขาครับ
เออตัวตัวละสี่ขาบ่
2442 หรือว่า 244
อานี่ล่ะ
แล้วก็ 785
เออ นี่ล่ะ
แล้วก็ 75
นี่ละนี่ละม่วนนี่ละ
ครับ ม่วนนี่เนาะครับเนาะ
อืม
ขนาดเก่าๆยังออกมาเนาะครับคุณพ่อ
พ่อ เออเออพ่อคิดว่าพ่อคิดว่านะ
โอ้ยว่าออกมาได้จั่งใดเก่าๆ
นี่ละนี่ละ
อ่ะคือว่าล่ะครับท่านผู้ชมกองสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะมันแล้วแต่สิออกแล้วแต่โชคแต่ลาภคนครับซึ่งงวดที่ผ่านมานี่พ่อมนของเฮานี่02ก็เข้าเนาะครับเนาะคุณพ่อ
อืม
ครับเลยมาติดตามแบบด่วนฝันดีครับท่านผู้ชม มีหยังอีกครับคุณพ่อมนครับ
บ่มีแหล้วเท่านี้ล่ะบาดนี้ก็
เท่านี้เลยครับจบข่าวเลยครับอืม
เออเท่านี้เท่านี้เท่านี้ก็ อันเอาหน่อไม้ได้บาดนี้ก็ของไปหาหน่อไม้เนาะ
ครับผม
เอาหน่อไม้ได้ก็อันหาปลาตาค้อนตัวเดียวกลับบ้าน
กลับบ้านทันที
เออเออก็หูเมียนะ
เสด็จตื่นตาม
เออ
ที่เราฝัน
เออก็เลยก็เลยหูเมีย
ครับผมสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมเนาะลองเอาไปเสี่ยง
ฝันสดๆฝันเมื่อคืนนี่เดะ
สดๆร้อนๆเลย
เออ
ครับผม
แต่ว่าเก็บไว้อยู่บ่ปากเสีย
แล้วก็เลขคนโบราณตัวใหญ่ตัวอ้วนมาบอกก็ยังเป็นตัวเก่า
อืมตัวเก่านั่นล่ะอืม
ครับ แต่มั่นใจตัวใดแรงที่สุดครับคุณพ่อ
ตัวเก่าก็มั่นใจอยู่บาดนี้ตัวนี้แฮ่งมั่นคักบาดนี้
เนี่ย มันเต่าเว้าได้เนาะครับเนาะ
เออเต่าปากเป็นเด้
ครับเต่าปากเป็น
เต่าปากเป็น
ครับ เดี๋ยวทีมงาน
เพิ่นก็สิศักดิ์สิทธิ์ตั่ว
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ครับ
เต่าปากเป็น
ครับ เดี๋ยวทีมงานเบาแอมโลทงนี่สิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ เลขผีคนโบราณได้กินข้าวน้อย ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลกับพ่อมุ่นครับ
นั่นล่ะก็อย่าลืมตัวนั้น
อย่าลืมตัวนี้เนาะครับเนาะหลัก
ห้ามห้ามลืมหลาย
ครับแล้วก็เลขชุดใหม่เลขเต้าเว้าได้ครับ เลขที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาวันที่16ที่ผ่านมานี่ครับ เอ้ยวันที่หนึ่งเนาะวันที่หนึ่งที่ผ่านมานี่เขาจังๆ02เนาะพ่อมุ่นเนาะ
อืม
งวดนี้ขอให้มาต่อเนื่อง3ตัวครับกับขอบพระคุณคุณพ่อมุ่นได้หลายครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีจากที่ฟังเรื่องราวความฝันของคุณประมวลแล้วเนาะครับเนาะบานนี้บาวต้องพูดก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับผม
ขอบคุณค่ะพ่อมน
มาสรุปตัวเลขของคุณประมวลให้ท่านผู้ชมและซี่ทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะว่าตัวเลขของคุณประมวลของเฮามีตัวใดแน่ครับผม ครับผมสรุปตัวเลขของคุณประมวลของเฮาเนาะครับเนาะคลิปที่สองงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ครับผม เปิดฝันว่าเต่าเว้าได้ครับผม 785 785 ครับ 244 244 เจ็ดห้าเจ็ดห้าห้าเก้าห้าเก้าครับผม ส่วนหนึ่งสี่หากับเจ็ดสองเนี่ยก็เป็นเลขคลิปต่อวิกต่องวดเนาะครับเนาะของคุณพ่อกะอย่าลืมด้วยครับเด้อเพราะว่าคุณพ่อมันก็ยังมั่นใจอยู่ครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังคลิปของทองพูนพารวยเนาะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีโชคหมานได้รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งกับตัวเลขของคุณพ่อมนของเฮาครับผม คลิปนี้บ่าวต้องพูดก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปนะครับเนาะขอบคุณครับ